กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคนเนาะค่ะ ยินดีต้อนรับกับช่องลัดดาชาแนลกับสาวชัยภูมิคนมักตัวเลขเนาะค่ะพี่น้อง คลิปนี้มีแนวทางแอดไต้ฟ้าอาจารย์ดุยพลันอาจารย์นอตตี้ และก็มีพวงหลายสำนักคือกันนำมาฝากในคลิปนี้ทยอยให้กันแล้วเนาะค่ะพี่น้อง เป็นจังใดแน่เนาะสภาพอากาศทางบ้านพ่อแม่พี่น้องหนาวบ่ค่ะ ทางชัยภูมิกันหนาวเนาะค่ะพี่น้องคะก็เป็นกำลังใจให้กันทุกสภาพอากาศเนาะค่ะพี่น้องเว้าหลายยายห่างคลิปมันสิยาวเนาะพี่น้องเอาเน้นๆแต่แนวทางกับพ่อไปเบิ่งกันเลยพี่น้องคะ เฮามาเริ่มกันที่แนวทางอาจารย์นอตตี้เนาะค่ะพี่น้องงวดที่ผ่านมาของเพิ่นกันหลุดเนาะค่ะพี่น้องงวดใหม่เพิ่นปล่อยมาแล้วเด้อพี่น้องฟันที่7เนาะค่ะสายรูดสายวิ่ง75 05 74 เม็ดเดียว 70 07 ชุด 3 ตัว 2 หางนำกัน 705 704 เนาะค่ะพี่น้องสำหรับแนวทางอาจารย์นอตตี้เนาะค่ะพี่น้อง ตามต่อกันที่อาจารย์ดุยพลันเนาะค่ะพี่น้องให้ที่97งวดใหม่ปล่อยมาแล้วเนาะค่ะพี่น้อง1กุมภา87 89 45 65เนาะค่ะเน้นๆ87และ65ขีดเส้นใต้สีแดงเนาะค่ะตามต่อกันที่อาจารย์ไมเอกเนาะค่ะ1กุมภาเด่นที่8และ7ฟันที่8 7 8 3 8 3 8 9 2 7 7 0งวดที่ผ่านมาค่ะเขาทั้งสูตรและเลขทูบเนาะค่ะพี่น้อง แอดเอื้อยล่าเนาะค่ะพี่น้องวิ่งบนที่0 704 804 904 04 วิ่งล่างที่0 02 05 08เนาะค่ะทุกอาจารย์ทุกสำนักก็เป็นเพียงแค่ข้อมูลแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะพี่น้องคะ ตามต่อกันที่แนวทางแอดไต้ฟ้าปิดท้ายคลิปนี้เนาะค่ะพี่น้อง งวดที่ผ่านมาก็ทำสำเร็จงวดใหม่ปล่อยมาแล้วสั่งวิ่งรูดที่6เนาะค่ะตัวเจาะ60 62 63 67 68เนาะค่ะพี่น้องก็สิมีเสียงตัดเล็กตัดไม้สอดแทรกแน่เนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าอยู่ต่างจังหวัดกำลังเฮ็ดบ้านกันเนาะค่ะพี่น้องคะขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลในคลิปนี้ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านที่เข้ามารับชมและก็เป็นกำลังใจให้แอดลัดดาเด้อพี่น้องพึ่งต้นงวดเนาะค่ะมาของท่านใดก็แคปไว้ในโทรศัพท์เฮาเอาไว้เทียบไว้เคียงสำนักอื่นเนาะค่ะพี่น้องคะ ขอบคุณหลายๆขอให้พี่น้องโชคดีสวัสดีค่ะ